สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราสองคนจะมา
วันเวอร์
react เพลงของวง IVE นะคะ น่าจะอ่านว่า IVE ใช่ไหม
คิดว่าออกเสียงไม่ผิดนะคะถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษทุกคนด้วย
เออ ใช่ ก็คือน้องเพิ่งเดบิวต์
ใช
วันนี้นะคะ
่
วันที่ ออกมาวันที่ 29 แล้วดิ 29 พฤศจิกา
ไม่รู้อ่ะออกมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้
น่าจะใช่แหละ
อย่าไปเชื่อถือตรงนั้นมาก
อ๋อน้อง
หนึ่งเห็นไหมอย่าไปเชื่ออย่าเชื่อถืออ่ะโอเควันที่หนึ่งคือวันนี้
วันนี้ ใช่วันที่1 ธันวา
เออวันนี้วันที่หนึ่ง
ใช่วันที่1ชื่อเพลงว่า ELEVEN นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปค่ะ
เฮ้ยฉันเปิดลำโพงยังอะ
มีความอาหรับปะ
เออ
อุ้ย
โอ้เขาชื่ออะไรนะ
อ้าวจำไม่ได้แล้วว่าลืม
อันนี้ยูจินปะ
อุ้ยคนนี้ใช่กาอื่นปะ
นั่นน่ะสิฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจำได้ป่าวะ
น่าจะใช่นะโอ้ยสวยมากอันนี้
วอนยอง
วอนยอง <laughs> จะพูดชื่อผิดไหม
สวยจริง
อันนี้เลอีปะเหมือนใช่เลย
เออน่าจะ
โอ้อุ้ยเพลงดีอ่ะ
แล้วหุ่นแต่ละคนแบบ
เออ
โอ้
โอ้ยน่ารักมาก
ยสวยมาก คนนี้น่าจะเป็นคนที่ชื่อน้องอีซอปะ
น่าจะใช่โอ้ยสวยมาก
สวยมากคือใครวะจำชื่อไม่ได้แล้ว
เออจำไม่ได้
หมายถึงว่าจำหน้าไม่ได้ไม่รู้ว่ากาอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ยแต่ยูจิน
คนนี้ปะอันนี้คือยูจินเหรอ
สวย ยูจิน
จำชื่อไม่ได้ละงงไปหมดเฮ้ยแต่ว่าสวยจริง
สวยทุกคนเลยอะ
แล้วหุ่นดีมากอ่ะ
จริง
เป็นวงเดบิวต์เพลงเดบิวต์ที่แบบปังมากอะ
ถ่ายสวยนะแบบตอนที่ถ่ายอยู่ที่เต้นข้างบนอะ
อืม โอ้ยสวยชอบอ่ะชอบท่อนเมื่อกี้อืมสวยมากอืมสวยแซ่บมาก
โอ้ หุ่นคือแบบ
อืมชอบเพลงอ่ะ
คนนี้น่าจะน้องอีซอปะ
น่าจะใช่โอ้วอนยองปะ
คุณหนูจริงๆอะ
อืมหน้าแบบหน้าตาแบบน่าทะนุถนอมอ่ะเออแบบคุณหนูอ่ะ
คุณหนูฉันเป็นคุณหนู ฉันสวยฉันน่ารักอะไรเงี้ยดูดี
เออ แต่เพลงดีจริง
ฉันชอบชุดขาวนะแบบดูไอ้นี่ดิ
ที่เป็นตัว X ใช่ไหมเนี่ยเอออันเนี้ยก็สวย
เนี่ยเออ
ดูมีความแบบ เหมือน Working Woman ด้วยเนาะ อืม ชอบอ่ะ ชอบท่าเต้นด้วยอ่ะ ดีมากอ่ะ โอ้ยชุดดำก็สวยเด้อ อันนี้คือ
นี่น่าจะกาอื่นปะ
น่าจะใช่ ก็คือจบแล้ว ก็คือเป็นของค่าย Starship นะคะ
Starship นี่เป็นวงผู้หญิงวงแรกเลยนะที่เราอะตอนเราเห็นภาพโปรโมทแล้วเราแบบโอ้โหสวยสวยจนขนาดที่แบบว่า ไปกดติดตามก่อนไปกดติดตามไอ้นี่เพจของวงแล้วก็ไอ้นี่ของวงไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติอะวงผู้หญิงอะเราจะแบบไม่ได้ขนาดเนี้ย
อืม ไม่ค่อยได้ตามมาก
อันนี้คือแบบโหและยิ่งเจอความสวยของกาอึนนะคือแบบ
แต่กาอื่นสวยมาก
แต่ว่าในนี้อาจจะจำหน้าไม่ได้บ้างนะคะทุกคน
อาจจะพูดสลับด้วยบางทีอ่ะ
<laughs> อาจจะสลับก็ได้เพราะว่ายังแบบหน้าน้องพอแบบมาแต่งหน้าแบบนี้อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบยังไม่แบบคุ้นชินขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
เออ ใช่ โดยรวมก็คือแบบดี
โดยรวมคือดีมาก
ใช่ ฉันชอบบ้านตอนที่แบบก่อนจะท่อนเข้าท่อนฮุกแล้วมันก็แบบเพลงแบบช้าแล้วก็
ๆแล้วก็
ปึ้งเข้าท่อนฮุกเฮ้ยแม่งคนคิดคอนเซ็ปต์ก็คือทำดี แล้วน้องก็คือสวยมาก ชุดก็ดี
ความสวยของทุกคนคือให้
MV ก็ดี จริง
คือแบบสวย
เหมือนคัดมาแล้วอะคือเบ้าหน้าดีมากเหมือนเป็น
แบบ
visual เป็นวง visual คือ
คือแบบ
เออ
แล้วหุ่นคือแบบ
หุ่นก็คือเท่ากันหมด งงปกติมันจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้สักเท่าไหร่อะเนาะ
แบบดีมาก อาจจะมีแบบคนตัวเล็กบ้างอะไรอันนี้
อืม
เรายังไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ตัวเล็กกว่าอะไรอย่างงี้นะรู้สึกว่า
ใช่ใช่
ไปในทางเดียวกันอะไรอย่างงี้
คือเหมือนคัดมาแล้วอะ
จริง
ก็คือเอาเป็นว่าฝากสนับสนุนน้องๆวง IVE ด้วยนะคะ
ไอวีด้วย
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย